สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ เย็นนี้เราแวะมาเปิดตู้ที่อำนาจการเกษตรนะครับ พอดี รีบมาก่อนคือพรุ่งนี้เช้าเนี่ยผมจะเดินทางไปเหนือละ แต่ว่าเรา หยิบเครื่องตัดหญ้ามาให้5ตัวก่อนเบื้องต้นนะ คือ5ตัวนี้คือคัดมาให้แล้ว สวยเลยนะครับจะมีตั้งแต่นี่มากิต้า26 S25 แล้วก็ชินไดว่า26นะฮะ ตัวชินไดว่าสวย แล้วก็ไอตัว ลานีโรบินน้อยอ่ะ แล้วก็มารู23นะครับที่ได้มาตอนนี้นะ ถ้าในกองนี้นะ ซื้อตัวไหนได้หมดเลยคัดสภาพดูสติกเกอร์หางฮะสวยๆทั้งนั้นเลยครับ นี่ดูโรบินน้อยใบนี้ใหม่กิ๊บเลย นะฮะมีคัดมานะคัดมาจากตรงนี้นะฮะคุณผู้ชมครับที่เพิ่งลงตู้นะฮะ ใครสนใจตัวไหนจองก่อนเลย ตำหนิไม่มีไม่ต้องห่วงนะฮะ ขอดูตัวนั้นหน่อยตรงนี้ตำหนิไม่มีเดี๋ยวผมตอนนี้มันชุลมุนชุลเกกันอยู่ พี่หนึ่ง เดี๋ยวให้ทีมงานเราเอามาเรียงให้ดูนะ แป๊บหนึ่งนะครับ พี่หนึ่งเอาตัวนี้เรียงให้หน่อย เรียงแล้วเดี๋ยวถ่าย นี่ทีละตัวนะอันนี้มารู23ลานเบา นะครับนี่ลานเบานะ แฮนด์เดี๋ยวเราไปเติมเอาดูสติกเกอร์สวยกิ๊บ อ่ะมาไหมมาอีก จังหวะที่รถผ่านไปเนี่ยนะฮะ พอจังหวะรถ มานี่มันจะไม่ได้นี่ โรบิน20นะฮะดูสติกเกอร์หางครับ ดูใบมีดฮะเห็นไหมครับสวยครับมาพอ ต่อนะครับเดี๋ยวใครเอาตัวไหนเดี๋ยวหลังไม่เอานะราคาเดี๋ยวเพราะว่ามันหลายตัวหลายรุ่น นี่ S25 ครับ S25 เดิมๆนะฮะ เดิมๆจากญี่ปุ่นเลย รถมาแล้ว แล้วก็จะเป็นมากิต้า26แล้วก็ชินเลยว่า26ครับ นี่มากิต้านี่ก็สวยนี่ เดิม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  ไง ตำหนิไม่มีนะฮะตำหนิไม่ต้องห่วงเราคัดแล้ว นะครับนี่สติกเกอร์หางสวยๆเลยนะฮะ และนี่ตัวไฮไลท์อยู่นี่ รอบจัดๆนะใครที่ชอบรอบแบบ12,000 13,000นะฮะตัวนี้นะฮะลานเบานะฮะชินไดว่าดูคันเร่ง นะฮะยังไม่ได้ล้างเลย เครื่องแน่นปึกทุกตัว อ่ะพี่หนึ่งเก็บก่อน ลงมาเพิ่มครับมีลงมาเพิ่มฮะ มีอะไรบ้างไม่รู้ครับ นู่นเจ้าของเขานะครับหน้าบึ้งๆนะฮะนั่นนะฮะ หน้าบึ้งตึงนะฮะนั่นเจ้าของเขานะครับ เหมือน หน้าบึ้งหรือหนักก็ไม่รู้ฮะ <laughs> ทำเหมือนหนักฮะ นะโกดังอำนาจการเกษตรเปิดตอนเย็นครับคุณผู้ชมครับใครที่อยู่ใกล้เคียงก็แวะมานะหรือว่าใครมี contact กับอำนาจการเกษตรเราก็สามารถ contact เข้ามาได้ นี่ลงตู้มาหมาดๆเลย
ยังไม่หมด ได้ยินเสียงอยู่ เรียงไป
มารูนี่สวยเนาะบางสวยไหม
สวยพี่ตัวนี้ก็สวยนะในพี่เกมตัวเขียว เอาอะไรยกเอาเลย
เอามา
ตัวเขียวแล้วป่ะ
เอาตัวเขียวด้วย แฮนเดียวแฮนเดียว แฮนเดียวลานทศ พี่หนึ่งครับเอานี้เก็บเข้าก่อนนี่ตัวนี้สวยเนาะใหม่เนาะบังเนาะ
ไม่ตัวนี้ไม่เยี่ยมเลย
20ใหม่เลย ฮะ
โอ้ตัวนี้แล้วป่ะ เอาไหม
โหเอาไว้ก่อน มารูตัวนี้เอาพี่บัง เอา โอเค นี่ฮะแฮนด์เดี่ยวมารูสวยนะงานป้ายนะเห็นไหม โอเคครับมาเรื่อยๆฮะมาเรื่อยๆครับ
เอาดูป่ะ
TH C Knock นะครับ ก็แวะมาดูได้นะครับ นี่ของเราอยู่ตรงนี้ของเราอยู่ตรงนี้ ครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเพิ่มเติมยังไงเดี๋ยวผมจะอัปเดตให้ทราบนะครับใคร F ชอบตัวไหนนะ F ก่อนได้เลยนะฮะ มาก่อนสวยก่อนครับคุณผู้ชมสวัสดีครับ